KarimBenzema ย้ายจริงเหรอล่าสุด realmadrid สโมสรยักษ์แห่งลาลิกาสเปนได้ประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการว่า KarimBenzema กองหน้าประสบการณ์สูงชาวฝรั่งเศสได้อำลาถิ่นหลังจากหมดสัญญาจบฤดูกาลนี้ทางราชันชุดขาวได้ออกมายกย่องเบนเซม่าผ่านสื่อออนไลน์ของสโมสรและอวยพรให้เจ้าตัวกับครอบครัวประสบความสำเร็จในอนาคตและจะมีงานแถลงอำลา
นะ
กองหน้าวัย 35 ปีนี้
ย้อน
รอยกลับไปตอนที่ KarimBenzema อายุ 21 มาย้ายออกจากโอลิมปิกมาอยู่กับ
ปี เลียง
realmadrid
ก่อน
กลายเป็นนักเตะสำคัญและได้เป็นกัปตันทีมโดยลงสนามให้กับทีมไปแล้ว
6
647 นัดซึ่งมากที่สุดเท่าที่หาได้อันดับ
อันดับ
5 การทำได้
ตลอด 3 ประตูเลยทีเดียว
350 ประตู เบนเซม่าคว้าแชมป์รางวัลกับ realmadrid ได้มากมายถึง
ได้
25 รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 สมัยสโมสรโลก
ส
5 สมัยยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีก
ดู
4 สมัยลาลิก้าอีก
ล
4 สมัยโกปาเดเลอีก
แอก
3 สมัยและยังไม่จบยังมีสเปนิชซุปเปอร์คัพอีก
และ
4 สมัยอีกด้วยและโรนัลโดได้บอกว่า
และ
KarimBenzema ไปซาอุ
ในสัปดาห์หน้า
ในฐานะดาวรุ่งคนใหม่ของลีกอาและแฟน
รับ
realmadrid จงจดจำไว้
ชื่อนี้
คาริมาจะเป็นตำนานตลอดไปแต่เดี๋ยวก่อนที่จากกันไปอย่าลืมกดติดตามพี่เต๋าหัวใจปีศาจแดงกดตามกดบันทึกรายการโปรดกดติดตามเยอะๆมาด้วยเด้ออย่าช้า
ไป